เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาแล้วมาเล่นกันสนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอป๋องแปงพี่เบิ้มตัวใหญ่หัวใจสดใสตัวแทนสีแดงแป๋วแหววสาวน้อยแสนหวานหัวใจเบิกบานตัวแทนสีฟ้าตรงตรงหนุ่มน้อยแสนโซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียวพวกเรามีใจกลมเกลียวพวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่นเหนียวสามเกลอเพื่อนกัน
วันนี้เสนอตอน ไปทะเลกันเถอะ ในวันที่ท้องฟ้าแสนสดใส ที่สนามเด็กเล่น สวัสดีทุกคน พรุ่งนี้คุณลุงของฉันจะพาไปเที่ยวทะเล ฉันเลยมาชวนป๋องแปงกับแป๋วแหววไปด้วย ไปสิไปสิ ฉันชอบไปเที่ยวทะเล
ใช่ใช่ ฉันก็อยากไปเที่ยวทะเลเหมือนกัน
งั้นพรุ่งนี้เช้า เราเจอกันที่หน้าบ้านของฉันนะ
ได้เลยตองตองพรุ่งนี้ฉันจะรีบไป
ได้เลยจ้า เช้าวันต่อมา แป๋วแหววและป๋องแปงเดินทางมาหาตงตงที่หน้าบ้าน เมื่อทั้งคู่ได้เห็นสัมภาระของตงตงที่วางอยู่หน้าบ้านก็ตกใจมาก นะ นี่มันอะไรกันตงตง ทำไมของถึงได้เยอะแยะขนาดนี้ล่ะ ก็ของพวกนี้มันจำเป็นในการไปเที่ยวทะเลทั้งนั้นเลยนี่นา
แต่พวกเราไปกันแค่วันเดียวเองนะตองตอง
นั่นสิ และอีกอย่างของเยอะแยะขนาดนี้ จะเอาขึ้นรถไปหมดเหรอตงตง เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา ตงตงเอากระเป๋าและสัมภาระทั้งหมดยัดเข้าไปที่ท้ายรถ แค่นี้ก็เรียบร้อย ออกเดินทางได้
ฉันว่าไม่น่าจะได้นะตองตอง
มันต้องได้สิ ตงตงพยายามยัดของขึ้นไปบนรถอีกครั้ง นี่นี่นี่ใส่เข้าไปให้หมด เมื่อตงตงยัดของทุกชิ้นขึ้นไปบนรถจนครบ สักพักของทั้งหมดก็กระเด้งหล่นลงมาอีกเหมือนเดิม มันต้องได้สิ ตงตงยัดของไว้จนเต็มท้ายรถและปิดประตูหลังรถได้สำเร็จ เรียบร้อยแล้วทุกคน ออกเดินทางได้ เมื่อทุกคนขึ้นมานั่งบนรถปรากฏว่ารถกลับไม่สามารถขยับได้
เด็กๆ ลุงว่าของที่ท้ายรถมันหนักเกินไปนะ ดูสิ รถขยับไม่ได้เลย นั่นสิครับ ผมก็รู้สึกเหมือนกัน
ฉันว่าเราน่าจะเอาของออกบ้างนะตรงตง
จริงอย่างที่แป๋วแหววบอกนะตรงๆ เพราะของทั้งหมดเยอะเกินไป รถจึงขยับไม่ได้
ตรงตรงเปิดประตูรถลงมาด้วยความหงุดหงิดก่อนจะเดินไปที่ท้ายรถแล้วหยิบของทั้งหมดยัดใส่เข้าไปในรถอีกครั้ง มันต้องได้ ต้องได้ ต้องได้เท่านั้น
ตรงๆ ทำแบบนี้ข้าวของนายอาจจะเสียหายก็ได้นะ
ลองมาดูดีๆอีกครั้งดีกว่า ว่ามีอะไรที่จำเป็นบ้าง
ฉันว่านายเอาของบางอย่างที่ไม่น่าจะใช้ออก แล้วลองจัดของทุกอย่างให้วางเป็นระเบียบดูไหม
อืม ที่พวกเธอพูดมาก็มีเหตุผลนะ ตรงตรงตัดสินใจเลือกของที่ไม่ได้ใช้ออกไป เหลือเพียงแค่กระเป๋าสะพายหนึ่งใบ และช่วยกันจัดเรียงสัมภาระใหม่ทีละชิ้นจนครบ
เรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะ
งั้นเราก็ออกเดินทางไปทะเลกันเถอะ
Let's go to sea เย้เย้
งั้นพวกเราก็ไปกันเลย
น้องๆ คะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเจอกับปัญหา หรือมีเรื่องอะไรก็ตามที่ไม่ได้ดั่งใจ น้องๆ ต้องใช้เหตุผลและสติปัญญาในการแก้ปัญหา ไม่ใช้แต่อารมณ์นะคะ